ช่วงนี้ก็สิอยู่นำพรมเช็ดเท้าคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ออเดอร์เข้าซุมื้อจ้า พี่น้องจ้า แม่นุชก็สิเฮ็ดสีชมพู แมตต์สีขาว แล้วก็สีฟ้าเด้อจ้า รอชมว่ามันสิออกมาแบบใด สิสวยละมุนบ่นะคะ บางท่านก็บอกว่า "อุ๊ย แม่นุชจ๋า บ่กล้าเช็ดเลย พรมเช็ดเท้าอิหยังคืองามแท้" อุ๊ย คันเฮ็ดบ่งามมันก็ขายบ่ได้เนาะจ้า ก็ต้องเฮ็ดออกมาให้สวยงามที่สุด แล้วก็ราคาไปกันได้เนาะจ้า พี่น้องจ๋า เอาที่เฮาเฮ็ดได้เฮ็ดไหว แล้วก็คนซื้อก็ซื้อได้ค่ะ วนสีขาวเด้อค่ะ ตัวที่วนขาวนี่จะเป็นผ้าคอตตอนเด้อจ้า คอตตอน 100 ซึ่งจะมีลายน้อยๆ จะลองแมตต์เบิ่ง อันนี้ก็เพิ่งเฮ็ดค่ะ ผืนแรกเลย วนไปจ้า ผู้ใดอยากลองเด้อค่ะ สามารถลองแล้วก็ทำตามแม่นุชได้เลยเด้อค่ะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมแม่นุชจะวนประมาณนี้เด้อค่ะ แต่ก็มีบางชิ้นที่เล่นลายแบบลายตรง ลายตัดก็มีเด้อค่ะ แล้วแต่ว่าเฮาสิมักแบบใดเนาะ อันนี้แม่นุชติดแบบวนละจ้า รู้สึกว่าวนนี่มันสิง่ายกว่านะคะ เอาวนไปเรื่อยๆ จ้า พี่น้องจ้า มามามา ผู้ใดอยากลองมาลองจ้า ผู้ใดขี้คร้านเย็บก็ติดต่อแม่นุชมาเลยเด้อค่ะเด้อ ง่ายดีจ้า เสร็จแล้วค่ะ ต่อด้วยสีชมพูเด้อค่ะ สีชมพูนี่ทำขอบจ้า ขอบแม่นุชก็สิเฮ็ดประมาณ 2 ถึง 3 รอบเด้อจ้า ถ้าเกินนี้มันก็สิบ่งามจ้า ระหว่างที่หมุนหมุนไปพี่น้องจ้า แผ่นนี้เฮ็ดตอนตี 1 เด้อจ้า เสร็จประมาณตี 2 เสร็จแล้วก็คือแบบนอน บ่ไหว ขาลอย ขาสั่นเลยทีเดียวนะจ้า ปั่นอยู่เบิดมื้อ หนึ่งรอบผ่านไปค่ะทุกคนจ๋า จะจบแล้วนะคะ จะเสร็จแล้ว เรียบร้อยจ้า ละมุนบ่แม่ สวยบ่ ประมาณนี้ค่ะ ฝากติดตามผลงานนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ